ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่น116อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณมากเลยทุกแนวทางที่ฟังมา ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่าน และก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็ เป็นแนวทาง ใช้กับงวด 2 พฤษภาคม เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เจ้านี้ครับ ผีเสื้อ เเละดอกไม้ฝากมา เด่นบน0และก็3 0และก็3ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาใบนี้ครับ เพ๊งนโรท อดีตที่แล้วผ่าน 069ในทันใบนี้ก็ฝากมา 063 065 806 807 60 61 62 63 ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง เด่นบน4ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา 4678 4678 ต่อมาครับใบนี้ ผีเสื้อเละดอกไม้ แนวทางเด่นล่าง ฝากมา1แล้วก็0ฝากมา1แล้วก็0ฝากมา2ตัว ชมกันต่อเลย เจ้านี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุด3ตัว783 782 703 702 483 482 403 402 ก็ฝากมาเป็นแนวทาง ด้วยแต้ม780345 ต่อมาใบนี้ครับ ฝากมา ครบบนโชน3สูตร ก็ฝากมาโชน1458 1415 18 45 48 58 145 148 458 158 ชมต่อกันใบนี้ สุพรรณฝาน ตัวนี้ฝากมาเด่นล่าง506475 506475ไม่ใช่เลขฝานะท่าน เป็นเลขเด่นล่าง ต่อมาครับ ใบนี้ ก็ฝากมาเด่น0กับ5ชุด50 90รอง30 50 93 52 650 950 650 950 690 990ก็เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ก็ฝากมา 0 0 9 0 1 0 2 0 3 9 0 3 1 0 3 2 0 3ใบนี้ครับ เอ็กจิน ใบนี้ก็เป็นแนวทางเก่าที่แล้ว ฝากมาวิ่งลูก6กับ7ก็ผ่าน6กับ7แนวทาง2ตัว60ก็ผ่าน71ก็ผ่านเน้น6ก็ผ่าน อดีตที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมา วิ่งลูก3แล้วก็4 4 0 4 1 4 7 4 9 0 4 9เน้น4 3 0 3 4 3 7 3 9เอ็กจิน ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันมา เจ้านี้ครับ แนวทางหลักหน่วยชน2สูตรจาก เจ้าใบ XK13 2ใบนี้ชน1569 2ใบนี้ชนที่1569ชน4ตัว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของ ธีรา ฝากมา เด่น9กับ0กับ1 5 1 6 1 7 1 8 0 9 1 5 3 6 3 7 3 8 3 6 0 7 0 3 3ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย ต่อมาใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง เอกสิทธิ์ หลัก10ล่าง268และก็ฝากมาคู่2 4 6 4 8 4 2 9 6 9 8 9เน้น6 4 4 6ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ชุด3ตัว550 551 560 561 650 651 660 661ก็ฝากมา8ชุด เป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับใบ XK13 ฝากมาเต็ม10หน่วยบน เจ้าของแนวทางก็ฝากมาเต็ม5เต็ม8เต็ม9เต็ม0เต็ม1เต็ม2เต็ม4ฝากมาเต็ม5เต็ม8เต็ม9เต็ม0เต็ม1เต็ม2เต็ม4ต่อมาครับเจ้านี้ ใบนี้ครับ ก็ฝากมา3730 3275และก็375 237อดีตที่แล้วก็ผ่าน60ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางต่อมาครับเจ้านี้ ฝากมาเป็นแนวทาง748 768 847 867ก็เป็นแนวทางของหนุ่มนะท่าน X หนุ่ม อหนุ่ม ชุด2ตัว47 48 67 68ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ฝากมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่แบ่งปันแนวทางมาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม